ครับผมสวัสดีครับวันนี้ผมต่ายนะครับ CEO แกรนด์วิววิลล่านะครับพามาชมโครงการเคียงโขงพูลวิลล่า2นะครับบ้านรหัส T1 นะครับบ้านหลังนี้มีเจ้าของแล้วนะครับ เป็นบ้านพร้อมพูลวิลล่านะครับขนาด 3x7 นะครับผมนี่ครับเราก็ทำการเก็บปูกระเบื้องเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้กำลังทำการต่อระบบนะครับ ต่อในส่วนของ ระบบถังกรองต่างๆนะครับแล้วก็ติดตู้ control นะครับลงรถเนี่ยเราทำเป็นพื้นคอนกรีตพิมพ์ลายนะครับให้ลูกค้าฝ้าเพดานลงรถเราก็เป็น smart board นะครับ เป็น smart board ผสมกันระหว่าง ซอสร่องนะครับกับ smart board แบบแผ่นเรียบนะครับทำการเว้นร่องนะครับตรงนี้เพื่อให้การเก็บงานให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ ส่วนนี้จะสามารถโดนละอองน้ำน้ำฝนได้นะครับช่วงหน้าฝนก็โอเคครับใช้ได้เลยนะครับส่วนฝั่งนี้นะครับเราก็ปรับไว้นะครับเผื่อไว้ให้ลูกค้าสำหรับลูกค้าเนี่ย อาจจะ ทำในส่วนของห้องน้ำภายนอกเพิ่มเติมหรือจัดส่วนต่างๆได้นะครับ โอเคครับ ก็เดี๋ยวพามาชมครับก็วันนี้นะครับช่างที่เข้างานก็มี ช่าง ทำในส่วนของระบบสระว่ายน้ำนะครับแล้วก็ ช่างที่ทำการจับเสียมฉาบ ส่วนของรั้วนะครับโดยรอบ โอเคครับเดี๋ยวผมพามาชมครับ กระเบื้องภายนอกของเราก็จะปูกระเบื้อง R11 นะครับ R11 คืออะไรกระเบื้อง R11 ก็คือกระเบื้องที่มีความลื่นเนี่ย ค่อนข้างน้อยนะครับเวลาโดนน้ำตรงนี้เราแก้ ข้อบกพร่องมาจากเฟสหนึ่งนะครับเพราะว่าเฟสหนึ่งเนี่ยลูกค้าก็มีเสียง feedback ว่าต้องได้ใส่แผ่น กันลื่นนะครับ ตรงนั้นผมก็จะใส่ลายไม้ แต่ตรงนี้นะครับเราทำการ test แล้วนะครับโดยการใช้น้ำนะครับแล้วก็ ผสมกับ สบู่นะครับ ว่าให้มันลื่นที่สุดแล้วเราก็ลองเหยียบดูก็โอเคครับตัวนี้ โดนน้ำสบู่ก็ไม่เป็นไรนะครับในส่วนของ พื้นสระตรงนี้นะครับก็มีบันไดทางลงนะครับสระมีบันไดทางลงเพิ่มความปลอดภัยให้แก่ลูกๆนะครับ ส่วนฝั่งนู้นนะครับก็สามารถให้เด็กสามารถลงไปเล่นได้นะครับความลึกที่ประมาณ 80-90 เซนนะครับตัวนี้เด็กสามารถลงไปเล่นได้ โอเคครับช่างอีกชุดหนึ่งนะครับก็เป็นทีมงาน ช่างที่มาช่วยในส่วนของติด กระจก temper ห้องน้ำนะครับแล้วก็กระจกเงา กระจกเงานะครับ เมื่อกี้ช่างก็ถามว่าเอาขึ้นมาจากตัวขอบอ่างล้างหน้าเท่าไหร่นะครับผมก็แจ้งมาว่า ถ้าจะให้สวยเลยนะครับตัวนี้เปิดกระจกขึ้นแต่ก็คงไม่ติดนะครับให้สวยเลยก็จะอยู่ที่ประมาณ15 เซนนะครับตรงนี้ ก็จะเป็นขอบกระจกบังอย่างนี้เลยนะครับแล้วก็มีในส่วนของ ไฟเส้นนะครับซ่อนใต้นะครับ เครื่องทำน้ำอุ่น rain shower ตรงนี้เราติดเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ตัวนี้เจ้าของบ้านขอพ่วงด้วยพัดลมดูดอากาศแต่เราก็มีในส่วนของ หน้าต่างระบายอากาศแล้วอีกชั้นหนึ่งนะครับตรงนี้เพื่อเพิ่มความมั่นใจให้แก่ลูกค้านะครับลูกค้า request ต้องการ ในส่วนของพัดลมดูดอากาศเข้ามานะครับ พื้นภายนอกนะครับเราทำการปูด้วยแกรนิโต้ลายหินนะครับตรงนี้ เพิ่มความหรูหราให้กับบ้านนะครับ ตรงนี้เป็นส่วนของห้องรับแขกหรือห้องสถานการณ์นะครับตรงนี้ลูกค้าอาจจะตั้งโซฟาใหญ่ๆเลยนะครับโซฟาใหญ่ๆแล้วก็พร้อมกับทีวี ติดบริเวณนี้นะครับทีวีจอใหญ่ร้องคาราโอเกะกันได้โอเคครับ ส่วน ห้องนี้นะครับเราปิด ลายประตูนะครับเราก็ใช้ลายให้เข้ากับตัวบ้านเป็นสไตล์โมเดิร์นหน่อยนะครับสี น้ำตาลสลับกับ น้ำตาลเข้มน้ำตาลอ่อนนะครับตัดด้วยสีเงินนะครับ เข้ามา ตรงนี้ สามารถวางเตียงได้ถึง6ฟุตนะครับหรือจะเอา5ฟุตกับ3ฟุตครึ่งนะครับ ผสมรวมกันก็ได้นะครับเป็น2เตียงเลยก็ได้หน้าต่างสามารถเปิดกระทุ้งออกได้นะครับตัวนี้เป็นบานกระทุ้งแบบแม่คู่เลยนะครับแล้วก็ยังมีหน้าต่างในส่วนนี้อีกนะครับฝ้าเพดานแล้วก็ เป็นทรงแหลมขึ้นไปเพื่อรับกับช่องแสงสไตล์นอร์ดิกนะครับตรงนี้ โอเคครับเราก็บอกจุดติดตั้งแอร์เดี๋ยวต่อไปก็ หลังนี้นะครับลูกค้า request มาว่าขอทำ built-in ก่อนที่จะทำการติดตั้งแอร์แขวนนะครับตรงนี้เราก็ทำการบล็อกจุดติดตั้งแอร์ให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะครับ ทอดมาจนถึงข้างหน้าที่เห็นเป็นหลุมตรงนี้นะครับเราทำเป็นหลุมไว้ทำไมนะครับหลุมตัวนี้เขาเรียกว่าหลุมรางซ่อนผ้าม่านนะครับถ้าเรามองนะครับ มองไปเนี่ยถ้าเราไม่มาส่องอย่างนี้นะครับเราก็จะไม่เห็นราวผ้าม่านนะครับถ้าเรามุมมองนะครับล้อคาราเกะอยู่ ก็จะเห็น เป็นผ้าม่านโรยลงมาเลยนะครับผม ตัวเนี้ย จะเป็นกิมมิคเล็กๆที่โครงการ ใช้มาโดยตลอดนะครับเทคนิคในการซ่อนหลุมผ้าม่าน ราวหลุมผ้าม่านตัวนี้นะครับ มาห้องนอนที่2นะครับ ขอเปิดเข้าไป โอเคห้องนอนที่2ก็เป็นลายประตูเหมือนกันกับห้องนอนแรกนะครับห้องนอนที่2นะเปิดเข้ามาเลย โอเคก็จะมีในส่วนของหน้าต่างบานใหญ่แล้วก็บานเล็กนะครับหัวเตียง เราจัดวางให้ลูกค้าหันไปด้านนี้เลยนะครับ แล้วก็บล็อกในส่วนของแอร์ไว้นะครับ ห้องนอนสังเกตได้ว่าเราจะไม่ทำใหญ่มากนะครับห้องนอนห้องนี้ก็จะอยู่ประมาณ3เมตรคูณ3เมตร50นะครับแต่ก็สามารถวางเตียงถึงขนาด6ฟุตได้เลยนะครับเตียงใหญ่ๆได้เลย1เตียง แล้วก็มีในส่วนของ ตู้ control นะครับเราก็ใช้ของชไนเดอร์นะครับตัวนี้ให้ลูกค้าเลย โอเคครับ มากันที่ห้องนอน Master Bedroom นะครับ มุมนี้โอเคพอเข้ามา Master Bedroom ก็จะเป็นสไตล์นอร์ดิก ก็จะมีหน้าต่างสไตล์นอร์ดิกตัวนี้ครับเสียงจากกล้องนิดนึงเพราะว่าเรายังไม่ได้ติดผ้าม่านนะครับเปิดไปก็เป็นหน้าต่างมาเปิดแบบกระทุ้งรับแสงอย่างนี้เลยนะครับรับแสง มาแบบเต็มๆเลยโอเคครับนอกจากหน้าต่างตัวนี้นะครับเราให้สถาปนิกออกแบบเพื่อรับลมนะครับมีลมเข้าก็ต้องมีลมออกนะครับตัวนี้ครับ ผมพอดีช่างก้มทำงานอยู่นะครับผมจะเปิดไปโอเค ตัวนี้นะครับ เราก็ออกแบบมาไว้ให้ลูกค้านะครับห้องนี้นะครับก็จะเป็นห้องน้ำในตัว ห้องน้ำในตัว โอเค เปิดกระชมครับ ห้องน้ำลักษณะเดียวกันครับเป็นห้องน้ำในตัวติดพัดลมดูดอากาศเหลือแค่กระจกเงาซึ่งวันนี้ช่างจะทำการติดตั้งกระจกเงาบริเวณ หน้า ตรงอ่างล้างมืออ่างล้างหน้าตรงนี้นะครับแล้วส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนของกระจกเทมโปตั้งสูงขึ้นมาเพื่อบัง ไม่ให้ละอองน้ำนะครับกระเซ็นออกมานะครับแล้วก็ ช่วยให้เพิ่มความโปร่งของห้องน้ำนะครับทำให้ห้องน้ำดูกว้างขึ้นนะครับแล้วเราก็แยกส่วนแห้งส่วนเปียกตรงนี้ก็สำคัญนะครับส่วนแห้งส่วนเปียกกระเบื้องเราก็ใช้ค่า R หรือค่าความลื่นของกระเบื้องเนี่ยคนละอย่างกันเลยนะครับระหว่างส่วนแห้งกับส่วนเปียกครับผมตรงนี้ในส่วนของห้องน้ำ Master Bedroom นะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาชมว่าภายนอกเนี่ยจริงๆแล้วพระเอกของบ้านหลังนี้อยู่ตรงที่สระว่ายน้ำนั่นเองนะครับคือพูลวิลล่าโอเคครับ บ้าน พูลวิลล่าเนี่ยเหมาะสำหรับใครนะครับ บ้านพูลวิลล่าเนี่ยเหมาะสำหรับนักลงทุนนะครับ ที่ชอบสำหรับการลงทุนมี passive income เข้ามานะครับที่ชอบเลยว่า เรื่องของ ท่านผ่อนนะครับถามว่าราคาบ้านเท่าไหร่ราคาบ้านเริ่มต้นที่ 3.99 นะครับตรงนี้ผ่อนเท่าไหร่ ประมาณ 20,000 กว่าบาททั้งนี้ทั้งนั้นนะครับขึ้นอยู่กับลูกค้านะครับว่าลูกค้าอายุเท่าไหร่เครดิตเป็นยังไงบ้างนะครับ แต่โดยมากนะครับรายรับของลูกค้านะครับได้มายังไงโดยการปล่อยเช่า รายวันนะครับ ลูกค้าส่วนมากนะครับเพราะว่าเมืองเชียงคานเนี่ยเป็น เมืองท่องเที่ยวนะครับมีนักท่องเที่ยวเข้ามาตลอดนะครับตรงนี้ผมก็จะไม่พูดถึงนะครับว่านักท่องเที่ยวเนี่ยมาเต็มขนาดไหนนะครับแต่มีงานอีเวนต์ตลอดนะครับให้เพื่อนๆ สอบถามที่เคียงโขงพูลวิลล่า1ได้หรือสอบถามโรงแรมที่เปิดภายใน เชียงคานนะครับบ้านพูลวิลล่าเนี่ยจะเหมาะ เราจะได้เปรียบในเรื่องของ หน้าร้อนนะครับเราก็จะเป็นไฮนะครับเพราะว่า เรามีสระว่ายน้ำเด็กๆจะชอบนะครับหน้าหนาวเนี่ยเราก็ยังเป็นไฮอยู่นะครับเพราะว่าเมืองเลยเนี่ยเป็นเมืองที่นักท่องเที่ยวเที่ยวหน้าหนาวเหมือนกันนะครับแม้กระทั่งหน้าฝนนะครับถ้าเกิดเรามองออกไปที่เฟส1นะครับก็จะมีลูกค้าเข้ามาพักอยู่นะครับวันนี้วันพุธนะครับไม่ใช่วันหยุดยาวนะครับ อัตราการเข้าพักของลูกค้าเนี่ยของ เฟส1เนี่ยอยู่ที่ 15 ถึง 22 วันนะครับใน 1 เดือนซึ่งถ้าเรา ตอนนี้ลูกค้าเราปล่อยอยู่ที่ แล้วแต่เรทของวันนะครับ 6,900 บ้าง 7,900 บ้างนะครับตรงนี้ หักค่าใช้จ่ายต่างๆนานาแล้วลูกค้าเนี่ยก็จะเหลืออยู่ประมาณเฉลี่ยวันละ 5,000 นะครับผมลูกค้าได้คืนมายังไงในส่วนนี้นะครับ 5,000 เอ๊ะมันจะชนะกับดอกเบี้ยที่ผ่อนแบงค์หรือเปล่านะครับ ตรงนี้นะครับดอกบ้านเป็นดอกที่ลดต้นลดดอกนะครับ บ้านท่านนะครับสมมุติราคา4 ล้านบาทนะครับเนี่ยฮะ4 ล้านบาท ท่านได้ประมาณ วันหนึ่งนะครับ 5,000 ผมตี หลังจากหักค่าแม่บ้งแม่บ้านค่าน้ำค่าไฟค่าดำเนินการต่างๆแล้ว 6,900 นะครับหรือ 7,000 นะครับหักออก 1,000 หรือ 2,000 บาทถึง 2,000 บาทนะครับเหลืออยู่ 5,000 คูณแค่ครึ่งเดือนหรือ 15 วันนะครับ 75,000 นะครับส่วนสมมติว่าเพื่อนๆผ่อนนะครับท่านผ่อนอยู่ที่เดือนละ 20,000 นั่นหมายถึงว่าท่านมี passive income นะครับอยู่ที่ประมาณ 55,000 นะครับตรงนี้ 55,000 เนี่ย ต่อเดือนนะครับ 55,000 ต่อเดือน สมมติว่าท่านผ่อนอยู่ 4 ล้านอันนี้ผมยังไม่ได้นับรวมในส่วนของดอกเบี้ยอะไรต่างๆนานานะครับเพราะว่าดอกบ้านเนี่ยจริงๆแล้วก็จะไม่ได้คิดละเอียดแบบลดต้นลดเพราะดอกเบี้ยบ้านนะครับมันลดต้นลดดอกได้นะครับ หารด้วย 55,000 ถามว่าท่านน่ะ จะผ่อนบ้านเนี่ย หมดภายในระยะเวลากี่เดือน72 เดือนนะครับ72หาร12นะครับ นั่นหมายถึงว่าระยะเวลา6 ปีนะครับ ระยะเวลาคืนทุนของท่านอยู่ที่ประมาณ6 ปีแต่ถ้าลูกค้าของท่านน่ะเข้ามาพักถี่กว่า15 วันนะครับต่อ1 เดือนท่านก็จะคืนทุนเร็วกว่านี้หรือท่านตั้งราคาที่สูงกว่าราคา 6,900 ท่านก็จะได้อัตราการคืนทุนที่เร็วกว่านี้นะครับลูกค้าของเรานะครับที่เฟส1ถ้าช่วงไฮจริงๆนะครับปีใหม่สงกรานต์ตรงนี้ลูกค้าตั้งราคาได้สูงสุดถึงคืนละ 12,000 บาทนะครับตรงนี้สามารถรองรับลูกค้าได้8 ถึง 12 ท่านขึ้นอยู่กับที่ท่านทำการจัดนะครับ ทำไมลูกค้าถึงมาพักพูลวิลล่าใช่ไหมครับเฉลี่ยนะครับโจทย์มันอยู่ตรงที่ว่า บางทีนะครับลูกค้ามาเป็นกลุ่มก้อนนะครับหรือมาเป็นแก๊งนะครับเป็นชมรมต่างๆเข้าไปพักแถวริมโขงนะครับจองโรงแรมแล้วปัญหาที่ลูกค้าเจอเลย 1 ลูกค้าได้ห้องที่ไม่ติดกัน 2 มาเที่ยวก็ต้องเกิน 4 ทุ่มนะครับก็ต้อง เบาเสียงลงแล้วนะครับ 3 นะครับ เรื่องของค่าใช้จ่ายสมมุติท่านพักที่โรงแรมริมโขง คืนหนึ่งนะครับก็ต้องมี 1,500 ถึง 2,000 ต่อห้องและห้องหนึ่งเขาก็จะจำกัดท่านว่าพักได้ไม่เกิน2ท่านนะครับท่านที่3ท่านก็ต้องเพิ่มเงินอีกนะครับอาจจะหัวละ500 600นะครับแต่ตรงนี้นะครับท่านเฉลี่ยเลยนะครับถ้าท่านมาพักกันที่10ท่านนะครับ10ท่าน10 ถึง 12 ท่านอาจ เฉลี่ยว่า10ท่านแล้วกัน10ท่านนะครับท่านมาอยู่ มาพักกัน10ท่านมากับเพื่อนๆนะครับรวมกลุ่มกันมา ออกตังกันแค่คนละ500 ถึง 600 บาทนะครับ 6,900 ก็ออกคนละ690หรือ700นะครับที่เหลือก็ มาทำปิ้งย่างทำอาหารเราก็ลดในส่วนของค่าอาหารลงนะครับแล้วก็สามารถกินดื่มกันได้นะครับเพราะตรงนี้เราทำเป็นข้อตกลงตรงนี้นะครับก็จะเป็นกลุ่มลูกค้าที่เหมือนกันเพื่อนๆสามารถใช้เสียงได้ถึงประมาณเที่ยงคืนนะครับตรงนี้ส่วนหลังเที่ยงคืนก็อาจจะเบาเสียงลงหน่อยนะครับ จากตรงนี้ไปถึงถนนคนเดินนะครับใช้เวลาไม่เกิน5นาทีโรงพยาบาลไม่เกิน3นาทีนะครับบ้านติดดินไม่เกิน5นาทีนะครับแก่งคุดคู้ไม่เกิน3นาทีตรงนี้เดินทางสะดวกมากเข้าออกได้หลายทางภูทอกนะครับใช้เวลาไม่เกิน5นาทีเหมือนกันเป็นจุดศูนย์กลางที่เพื่อนๆสามารถเดินทางไปที่ไหนก็ได้นะครับในตัวเมืองเชียงคานเข้าออกได้หลายทางเข้าออกได้สะดวกนะครับเป็นทำเลหนึ่งที่เหมาะมากนะครับทางโครงการเราได้คัดสรรแล้วนะครับว่าตรงนี้เป็นจุดที่ดีที่สุดสำหรับเพื่อนๆที่ สนใจเกี่ยวกับบ้านพูลวิลล่าตอนนี้ว่างแค่4หลังนะครับ4หลังเท่านั้นนะครับราคาพิเศษ presale นะครับก่อนที่ราคาสำหรับเดือนถัดไปจะปรับขึ้นอีกนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นปรับขึ้นตามอัตราเงินเฟ้อแล้วก็อัตราของค่าวัสดุค่าแรงต่างๆที่เพิ่มขึ้นโดยตลอดนะครับและที่สำคัญบ้านที่ท่านซื้ออยู่เนี่ย ท่านสามารถเพิ่มมูลค่าของท่านเนี่ยขึ้นมาได้เรื่อยๆนะครับเพราะว่ามีลูกค้าของเราในเฟสหนึ่งเนี่ย ซื้อไปนะครับก็ทำกำไรขายต่อได้ในหลักล้านเหมือนกันโอเคครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็ขออนุญาตฝากไว้ด้วยนะครับบ้านเคียงโขงพูลวิลล่านะครับ ติดตาม เราได้ทุกแพลตฟอร์มนะครับ www Grandviewvillaloei หรือทุกแพลตฟอร์มติดต่อฝ่ายขายเราได้เลยนะครับใต้แพลตฟอร์มนี้ครับ อยากให้เพื่อนๆมี Passive Income นะครับเข้ามา อย่าเชื่อจนกว่าจะพิสูจน์ด้วยตัวท่านเองสวัสดีครับผม